มาเบิงมาเบิงนี่นี่ หลุดหลุดหมุนบ่ได้อ่าวิธีแก้ เปลี่ยนก๊อกใหม่อุปกรณ์โอเคมีแค่นี้อ่า ออกเลย ก่อนอื่นถอดสายยางก่อนเนาะ ง่ายๆทำด้วยตัวเอง อ่ะ เทปพันเกลียว โดยที่ไม่ต้องปิดวาล์วน้ำ พันเยอะๆพันเยอะๆ พันเยอะๆพันเยอะๆ อ่ะ เรียบร้อย หมุนออกเลยอ่า ประมาณนี้ ปล่อยน้ำเลย นั่นแหละ เราเปิดทำการเปิดเปิดน้ำก๊อกน้ำไว้ก่อน น้ำนี้อ่าอ่าปิด เปิดอ่า ค่อยดันเข้าไป หมุน อ่า ปิดก๊อกน้ำเออเรียบร้อย ง่ายๆเสร็จแล้ว ต่อสายยางเข้าเช่นเดิม อ่า อ่า ผิดเส้น <laughs> อ่ะนี่เส้นเดิม ผิดเส้นนะแจ้งว่า เอา ก็เป็นอันเรียบร้อย นะ การเปลี่ยนก๊อกน้ำโดยที่ไม่ได้ปิด วาล์วน้ำ ปิด ขอบคุณมากจ้าที่รับชม